รีวิวเพื่อนไม่สนิทครับ
Boy Channel สู่หนึ่งแสน Subscribe
ข้อดีของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย คือมันมีเขาเรียกอะไรมีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องตัวละครที่มันเป็นมนุษย์มากๆอ่ะในตัวอย่างเราจะเห็นว่าไอ้เชี่ยแม่งโคตรหนังโคตรละครเลยอ่ะแต่พอเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครมันมีความเป็นมนุษย์มันมีสิ่งที่แบบคือในทุกๆตัวละครอ่ะมันจะมีสิ่งที่มันสามารถทำผิดได้อ่ะคือทุกตัวละครหลักในเรื่องนี้มันจะมีไอ้เป้ไอ้โจโบเก้เนี่ยสามตัวละครเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวละครที่ขาวสะอาดทุกคนมันเป็นตัวละครที่มันคือคนธรรมดาที่สามารถผิดพลาดได้แต่ว่าไอ้การผิดพลาดนั้นๆน่ะ มึงจะได้เรียนรู้กับมันหรือเปล่าถ้ามึงได้เรียนรู้กับมันมันก็เป็นอีกก้าวสำคัญที่มึงจะโตขึ้นอะไรแบบนี้แล้วทั้งสามตัวละครก็ไม่บอกดีกว่าว่าได้เรียนรู้กับมันไหมนะครับแต่เอาเป็นว่า ทั้งสามตัวละครมันมีมิติในแบบของมัน แล้วก็จะมีตัวละครหลักอีกประมาณ สามถึงสี่ ตัวแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องอ่ะอ่ะบอกก่อนนะ โอเค ข้อดีของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรงานภาพ mood tone ดนตรีประกอบยังโอเคบรรยากาศในนั้นแม่งก็โอเค เอ่อเคมีนักแสดงก็โอเคนักแสดง casting มาก็ดีนักแสดงเล่นไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเขาแสดงฝืนธรรมชาติเลยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งได้เลยนะ ในส่วนของข้อดีเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโดนใจผมเป็นอย่างมากเลยครับนั่นก็คือตัวละครของเป้ครับที่ความคิดความอ่านและทัศนคติชีวิตครอบครัวการใช้ชีวิตในแต่ละวันแม่งคือผมเลยเว้ยและ สุดท้ายแล้วมันก็รักในภาพยนตร์แบบที่ผมรักมันอยากจะทำหนังสั้นมันคือถ้าทุกคนอยากรู้ว่าชีวิตหลังกล้องผมเป็นยังไงความคิดความอ่านผมเป็นยังไงคุณลองดูตัวละครเป้ครับ ตัวละครเป้เนี่ยจะตอบคำถามของคุณได้หมดเลยว่า หลังกล้องผมเป็นยังไงครับผมจะ feel feel นั้นแหละเออคือมันเลยโดนใจผมแบบจังๆเลย ข้อเสียเนี่ยมันก็มีอยู่ ซี จี เนี่ยมันอาจจะลอยๆบ้างนะครับนิดหน่อยฉากที่ต้องใช้ ซี จี เรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช้ ซี จี ไอ เยอะขนาดไหนแต่ว่า ใช้ ซี จี ฉากที่ใช้ ซี จี คือลอยแบบเห็นได้ชัดมากนะครับ แต่หนังมันไม่ได้โฟกัสแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราก็พอที่จะให้อภัยได้นะครับหรือว่าความคาดหวังในอีกแบบหนึ่งมากกว่าคือเราอะดูไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าตัวละครของโจอะมันแบบเชี่ยเราสามารถรักเราสามารถผูกพันของตัวละครนี้ได้แต่พอหนังอะเลือกที่จะเล่าไปณถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมไม่บอกว่ามันคืออะไรผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ เชือดคนดูได้ผมชอบความรู้สึกแบบนี้คือเล่าหนังมึงไม่ต้องเกรงใจกูมึงแค่ให้เกียรติกูก็พอแต่มึงไม่ต้องเกรงใจกูหรอกกูจะรู้สึกยังไงอ่ะมึงเล่าทำร้ายกูเข้ามาเลยเข้ามากูก็อยากมีบาดแผลกับหนังไทยเหมือนกันแบบจบมาแล้วกูเศร้าอะไรแบบเนี้ย แต่สิ่งที่เรื่องนี้ทำมันสามารถทำได้ครับแต่ว่ามันทำลายเสน่ห์ของตัวละครโจไปซึ่งผมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะจุดๆนี้นะซึ่ง เป็นจุดใหญ่เลยที่ผมรู้สึกว่าตัวละครเจโจไม่มีเสน่ห์แต่หนังมาทำแบบเนี้ยเออมาถึงการให้คะแนนนะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่เก้าเต็มสิบคะแนนนะครับผมก็ถ้าใครนะครับที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ